ก็แม่ก็มีความเชื่อว่า พระเจ้าจะไม่ปล่อยให้มนุษย์อย่างเราที่เกินกำลังที่จะทนไม่ไหว พระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับให้เราเสมอ สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่เบญค่ะ วันนี้แม่เบญจะมาเป็นคำพยาน ที่พระเจ้าได้ตอบข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้ไปค่ายมา ข้าพเจ้าก็ได้อธิษฐาน พร้อมถวายตัวในการรับใช้ กับพระองค์ ข้าพเจ้าขอกลับใจใหม่ หลังจากนั้นข้าพเจ้ากลับมา ข้าพเจ้าก็ได้ออกไปประกาศข่าวประเสริฐ พระเจ้าก็ได้อวยพร ประทานลูกแกะให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระองค์ แล้วต่อมาไม่อีกกี่วัน อาจารย์ใหญ่อาจารย์กุ้งก็ได้มาเยี่ยมข้าพเจ้าที่บ้าน ข้าพเจ้าก็เลยบอกว่า ให้อาจารย์ท่านทั้งสองอธิษฐานเผื่อเรื่องที่จะขายบ้านในเมือง ก็คือเขาเช่าอยู่แล้ว คืออยากจะขายคือมาทำบ้านหลังนี้แล้วก็ใช้จ่ายในครอบครัว เพราะว่าเราไม่มีรายได้อื่นแล้วไง ก็คือคนเช่ามาเช่านี่เขาก็บอกว่าเขาจะซื้อเอง แต่เขาก็ไม่มีกำลังซื้อ พ่อก็ป่วยแล้วการเงินก็ไม่มีอะไรอย่างนี้ พ่อก็มา เป็นไตก็ตาก็บอดข้างหนึ่งไม่มีรายได้อย่างอื่น ก็คือค่าเช่าก็ มีปัญหาคือสองเดือนจ่ายเดือนสองเดือนจ่ายเดือนเดือนละห้าพันน่ะเราก็ไม่พอใช้จ่าย เราก็คือจำเป็นต้องขายตรงนั้น คือมันเป็นเงินก้อนสำรองไว้ที่จะหมุนเวียนใช้จ่ายเวลาขัดสนหนุ่ยก็ยังเรียน กู้กยศเขาก็ให้เดือนละสามพันวันละร้อยเขาก็ไม่พอใช้ ก็ตกลงคือก็ได้ใช้แต่เงินคนแก่ก็ให้เขาไปหมดทุกอย่างทุกอย่างก็ถดถอยก็ไม่ได้รับใช้ลงตอนนั้นก็หยุด ก็ มาขายของ ขายของก็ทำโน่นทำนี่ก็แบบอ่อนกำลังแบบไม่มีกำลังใจที่จะรับใช้พระเจ้า แต่ก็ไม่เคยทอดทิ้งพระองค์นะก็มีความเชื่อ แต่ว่าเมื่อก่อนไม่เคยใช้ทำเวลาเต็มที่ใช่ไหมเมื่อก่อน แม่ก็หยุดใช้รับใช้พระเจ้าใช้ไปจนเงินหมดตามจริงนี้เป็นข้ออ้างของเราหรอก เพราะว่าไหนจะอ้างติดเงินติดงาน ติดเรียนติดลูกติดแก่ อันนี้มันเป็นข้ออ้างของเราจริงๆแล้วไม่ใช่ คือพระเจ้าไม่ให้เราคิดอย่างนั้นหรอกในใจแม่นะ พระเจ้าคือ พระเจ้ามีแผนการที่ดีนะสำหรับเราพระองค์ไม่เคยมาสายพระองค์มาทันก่อนเวลาเสมอ แต่ว่าการรับใช้ของแม่ก็น้อยลงเอาจะไปนี่ค่าน้ำมันก็ไม่มี จะไปโน่นก็ไม่มีอะไรอย่างนี้คิด ก็แม่ก็มีความเชื่อว่า พระเจ้าจะไม่ปล่อยให้มนุษย์อย่างเราที่เกินกำลังที่จะทนไม่ไหว พระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับให้เราเสมอ แม่ก็คิดอย่างนี้ตลอดเวลาก็รอมาสองสามปีทั้งพ่อก็ไม่สบาย พอแผลติดเชื้อก็ต้องไปอาทิตย์ละสองครั้งค่าน้ำมันก็หกร้อยแล้วอาทิตย์หนึ่งไปกลับสามร้อยสองเที่ยว แม่นี่ไม่ไหวถ้าเวลาอย่างนั้นเขาคิวค่ำขับรถมืดๆก็ไม่ไหวลำพังแม่เนี่ยบางทีเอาปลา ไข้ขึ้นสองวันแล้วแผลติดเชื้อ สามวันแล้วแม่บอกว่าตัวร้อนมากป๋าเช็ดตัวก็ไม่ลงไปหาหมอเถอะ จนจะทนไม่ไหวใจจะขาดแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าอธิษฐานกับเจ้าปกติคนนะ ติดเชื้อไม่เกินเข้าเส้นเลือดกระแสเข้าหัวใจไม่เกินห้าชั่วโมง ไปทุกคนไปไม่ถึงโรงพยาบาลสักคน ก็คือเสียชีวิตหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ตีรถไปตอนกลางคืนเลยไปถึงโรงพยาบาลก็หมอบอกทำไมไม่มาปล่อยให้ เหลืออยู่อีกเดียวเองนะจะเข้าเส้นหัวใจเพราะว่ากระแสพอติดเชื้อมันจะไปไวในแผลหน้าท้องนั่นแหละ แม่ก็คือหลายปัญหาคือบ้านนี้ตั้งใจจะขายตั้งแต่แรกเลยเพราะว่า เราหมดเลยที่หลังจากป๋าทำอูก็ป๋ามาเป็นเบาหวานก็ตาบอดทำอะไรไม่ได้ตาบอดข้างหนึ่งข้างหนึ่งก็เหลือแค่สี่สิบก็มาเป็นไตกลับมาไม่กี่เดือนมาติดเชื้อที่หน้าท้องอีก แต่ก็อธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าตลอดนะแม่ก็ไม่เคยทอดทิ้งพระเจ้าเพราะว่ายังไงพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเรา เราก็อธิษฐานพึ่งพาพระเจ้ายังไงพระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับเรานั่นแหละก็ตัดสินใจปิดค่ายก็อธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าอธิษฐานขอกลับใจใหม่ทุกสิ่งอย่างที่ลูกทำลงไปมันก็เป็นแค่รูปรูปเคารพเพราะว่าพระเจ้าทรงเลือกทรงเรียกเราเนี่ยให้เรามารับใช้พระเจ้าไม่ได้ให้เราไปทำอย่างอื่นแต่ให้ทำแต่เราก็คือ ไม่ใช่ว่าไปทำกับสิ่งนั้นจนหมดเวลาเราเอาเวลาของพระเจ้าไปใช้จนหมดน่ะ คือเราไม่ได้แบ่งเวลามาให้พระเจ้าอธิษฐานก็น้อยลง การรับใช้ก็ไม่มีการออกประกาศก็ไม่มี แต่แม่ก็คิดว่าเมื่อก่อนแม่รับใช้เต็มเวลาแม่อยู่กับพระเจ้าแม่มีสันติสุขไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไร แม่ก็ไม่เคยขัดสนถึงขั้นนี้ถึงขนาดว่า เอาขวดไปขาย ก็ขอกลับใจใหม่ทุกอย่างก็คือไม่ยึดติดกับสิ่งนี้ไก่ก็คืออธิษฐานพระเจ้าให้ขายออกให้หมดคือเหลือไว้ฟังขันสักตัวสองตัวคือ พอนั่นไม่เลี้ยงมันสกปรกในบ้านเพราะว่าเราให้ต้องการเป็นพระนิเวศขององค์ข้างหน้าคือ ตรงนี้แม่กำลังลุยประกาศให้ ได้ถึงร้อยกว่าเบอร์โทรร้อยกว่าคนที่รู้จักแม่ถึงจะทำบัตรแจกที่จะขึ้นบ้านใหม่จัดการประกาศก็ ร้อยหนึ่งได้สักยี่สิบคนเราก็เปิดโบสถ์ได้แล้วความคิดของแม่นะ แม่ก็ออกทุกวันถ้าฝนไม่ตกแม่ก็ไป เราไม่ต้องมาสะสมกับสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้คือมันไม่ได้ถาวรจีรังมันไม่ใช่เป็นชีวิตที่นิรันดร์ของเราเรายังไงเราไว้ สะสมบนสวรรค์เราเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์ที่ว่ามีสันติสุขก็มีความเชื่อว่าเมื่อเรามีใจแล้วพระเจ้าจะมีทางคือการรับใช้ของเราเนี่ย ยังไงก็ชีวิตของเรานี้ไม่ขาดทุนแน่ ก็อาจารย์กุ้งกับอาจารย์ใหญ่มาเยี่ยมที่บ้านมาอธิษฐานเผื่อบอกว่าเวนมีอะไรมั่งก็บอกไม่เป็นมีคือต้องการขายบ้านในเมืองได้พอมาเป็นทุนได้หมุนเวียน อาจารย์กุ้งกับอาจารย์ใหญ่ก็อธิษฐานเผื่อ บอกว่าให้ขายบ้านได้หลังจากนั้นสองวันเขาก็โทรมาให้ส่งรูปบ้านไป ส่งรูปบ้านไปเขาก็ วันรุ่งขึ้นเขาก็นัดไปดูบ้าน ก็ตกลงซื้อตามนั้นตามที่แม่เรียกร้องไปล้านเก้า เขาก็ ไม่ต่อรองใดๆแล้วก็ แม่เขาก็บอกว่าบอกว่าค่าใช้จ่ายทุกอย่างเขาออกเองค่าภาษีค่าโอน แม่ไม่ต้องเสีย ก็ขอบคุณพระเจ้าตรงนั้นแหละ ก็ เขาก็วันรุ่งขึ้นเขาก็มามัดจำทำสัญญาที่บ้านก็คือรอให้คนเช่านี่ออกสิ้นเดือนเขาก็จ่ายหมดพร้อมโอน ก็คือราคานี้แม่ตั้งไว้ตามเป้าหมายแม่ไม่เคยขึ้นไม่เคยอะไรให้เป็นพรแก่คนทั่วไปแม่ก็ไม่ได้ไอ้นั่นเขาเขาก็พอใจ
ก็ขอบพระคุณพระเจ้าอีกอย่างเรื่องบ้าน คือไม่ว่าการซื้อการโอน การที่จะใช้จ่ายภาษีโรงเรือนตอนแรกเขาบอกว่า อย่างน้อยๆคุณต้องจ่ายภาษีก่อน ปีละสี่ร้อยย้อนหลังเขาบอกว่าอย่างนี้แต่เราไม่เคยจ่ายมาก่อนเลยตั้งแต่ปีห้าศูนย์เขาบอกเขาเริ่มมาเก็บสองปีนี้คุณไปเช็คเลยว่าถ้ามีค้างภาษีโรงเรือนนี่คุณจะขายโอนกันไม่ได้ เราก็ตีรถเข้าไปกลางคืนโอ้ยขอบคุณพระเจ้า ไม่ได้เสียสักบาทเลยไม่มีภาษีเขายกเว้นเฉพาะบ้านหลังเราขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านแห่งพระพรเราเคยจัดบ้านเป็นแคมีประจำทุกวันพุธเมื่อก่อนก็ไม่เคยมีอะไรก็ขอบคุณพระเจ้าไม่ว่าค่าโอนค่าอะไรก็คนขายเขาจัดการเองหมดเลยเราก็ขอบคุณพระเจ้าไม่เคยมีปัญหาอะไรได้เดินทางปลอดภัยพระเจ้าดูแลพระเจ้าก็อวยพรมานี้ข้าพเจ้าก็ตัดสินใจ ไปซื้อรถมาอีกคันเป็นรถเจ็ดที่นั่งให้พี่น้องนั่งได้สะดวกสบายฝนไม่ตก ก็ขอบคุณพระเจ้าคือแม่เบญตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าได้ตังมาก็จะซื้อรถรับใช้ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ พระเจ้ามีแผนการที่ดีให้สำหรับเรา ที่พระเจ้าว่าที่เราขายบ้านเราก็ได้ขายเรียบร้อยทุกสิ่งอย่างไม่มีปัญหาวันนี้ก็ตัดสินใจที่ตั้งใจไว้ถ้าขายได้แล้วก็จะถวายสิบรถให้กับพระเจ้าวันนี้ก็ได้มาถวายแล้ว
ก็ข้าพงศ์ท้ายนี้ข้าพงศ์ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องว่า ขอให้เราทั้งหลาย ได้มีความเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ พระองค์จะมีแผนการที่ดีให้สำหรับเราทุกคนพระองค์รักลูกของพระองค์ทุกๆคน พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งลูกพระองค์สักคนเดียว ขอให้พี่น้องมีความเชื่อเถิดว่า พระองค์รักลูกของพระองค์ข้าพเจ้าก็ ขอขอบคุณพระเจ้าและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง